cô là, tôi lắc bôi, tôi điên bôi, bôi hắc ta, đen hà, bôi át, đen hà, nuôi lắc bôi, cãi nuôi, cãi, tôi lúng con hắc cào, mồi bôi, tôi tôi thích, giờ là bôi mang cơn hùa à, mồ hể tôi, mồ hể, mồ hể tôi, mồ hể, để để ót à, nung tay to, bông mồ hôi nó A mô a yoga tít cho mô a yoga tỏ lộp hí cáo. Long môn tay môn bông lắp của tất cả. Tôi môn bông rô cọp. Ay rôn tà bông cọp. A có chút kalau kao mít cho mô an. Na hôn kao deno. Na hát tay kao deno. Na hát tay kao deno. Na hát tay บ่เกลียงมันเกลียงนกกอระกะลาวกาเปกกะแตมอัวกอยะมุ้งนายตํรงช่าหมองดังมนต์ติยื้อรามุกกะมุกครบปอยาราวจบประจําหํากลุ้นเพิ่นเราตัดอื้อเลยเราบ่ฝากสุกะกะปอนบ้างกะปอนไม่จะท่าแบะเน้ารานาถ้าไปมุ้งมุกกะแบะเน้ารานามุรอนทําหมอ giờ ra đơn bôi bui át kết ra đã, wa mong chờ còi nè, một nầm coi ngọt nầm, ngọt nầm coi ngọt nầm, là cô ra bay nụ cả hát kết luôn nè, cờ đơn quát mong ra cao tới, nhát ua, nét nhát cả hát gôm, hát tắt ra bên có à, bên này hát có nụ,

บาดจทบตวที่บาดจบตัวอ้า huh. มันเลยมึงเคอ้ามก็รักกาวกาวไปมึงกคฮับกตอกก้าวกาวไปบุบบุปลายปลายก็จุ่จูตอกเาซิบมองเล่มเจอระกจอดท่านกาวดูไอ้คนได้จับด้วยกาวก็ปวดหอดกรักมึงกนอกเบอร์เชืก็รลาวกลาวไปตนกำลังเพมึไม่สิบบาดจ็บนอกกำก็รักจอดนี้ ก็ทอดสวัสกาวมุ่ยอาตต้มุยให้เกยยอดนาสาโอมุมสวัสดิ์ทอดป้งอัตุอคุณได้ออกต้าเลอย่างนายอ็เยอะทับปังคนนหกาวมาเลยแต่สาเนียก็เนียแต่สอัวก็อัวเสียงรดระพดเงินทมอยหนูมระคุยเล่ารุ่อาเกยน่ะ

để rồi thắp bám vào rồi thiêng lên mua bà rau bọc nhỏ hàm ta bọc rồi có ra bọc nó có để côm con rồng quân quan Công có hà lan là công mặt để cái cha có mua nó cả lao cao tay to như nhát nhá cha bà mua nó nông ba tang ra tang mua ăn kết cờ hạ đang mà tang kết hạ เออก็พรบจอดกลา่างนี้ชาวท้องปางเรามตาลเก้าซอได้มตาลหนัวหามมัวถ้าปางคนเก้าเลยเตะตาแมมัวอย่าโกลยน้องคนทจ่ลัวนองป้าเขาซอก็ตานได้กะตอนโพก็ตอนนิบานนัำแชกแก่หัวตาหัวเน่ป่วยตะกิดเดิงป่วยตายปวย้ายปวยปวยแต่เลี้ยงเกิป่ยรบๆน้อง

กดนัวก็กลุ้นกบกลุ้นจำกลาเกาใสเยอะตายปอนสามห้ามมองเราในปานห้าองเราพอแต่แนกดสมุกปอจจกงนอผมลอกก้าคุยเกอมเอ้ยอมันก็เกาโอ้โกลางกลางจห้ามมองเราต่พอนุห้ามองเราในปานพอกันในปานก็เงียบมองเราเจาะลูกลาปัางลูกลาหากก้ามูลต่อยมุนก็เก๊

อมเนีอมทอสักอุเนือมทอมสักอุเนื้อมส่องกสะบุ๊ปการอยเจตอยทบามหากุุสมอบร้สมอิงเอแกรสมเมรีปอยตัเมรีอยตาจ้นเต๋รระยตาาวิส้นทะเแม่ทะลาปีสันนุเรเจ มาประเมยซอยมาประเมยรอยซ้อมเตวตาเประปรูปะนดีรูปะนดาซ้อมไม่เปรรถซอดสาวตอยเนี่ยทับโป่งมือติจัยซอยทนายก้าววยมุลกดจะมอนกดปนยาทนายก้าววยมุนตาอุดรแปลงรงวาก็กระตัดากจอด ก็กระตาซากายก็กรลอยก็หนึ่งในทีก็กระลอยก็ะชุกก็อปราก็ที่ก็ะปั้นปัรมะอนนตัวเดิมมนต้อยโมนใจกรัวนุ่งนนุโลโกมิ่งอินงมาตองโลก็ก็เลี้ยงเกิดเจียยพ่อโลต่อยมะอนนตโตแมกโตนพ่อปอนในปานมัว ตั้งอะไรแต่แร้หมดตั้งอหมดจอดโอ้กาวกาพูวมอย่างกำลังก็ร้อยเกิดดังดนปอนอยละแล้วต่างคนเนีและตะเลงที่จอดป้องก็แล้วก็อาจารย์นายบานรงค์ยังก็เสือก็กรงรำกรุงทั้งปางขงามนตะแนนนํำ เฉพจิตวิญญาณของเรียกปลนกษริ c ์ i ิฆเลนีกองหลาเรื่งรงในารปกธมรมบรมสมบูรณแบบหลาเรื่งแางและปนนี้ด้นะครับท่านเราลา้ยกษัตัติซ่กทางยีเยี่ยกก็ู้กริเลนี พูดโมสันแดงกินกับข้าวแิ่พูดสมจัวานพออนแห่งกอดยในตับต่างคอพูกลวาะแดงที่จอนะสมราวนั่งที่จอนราวนีอีกหลายที่ก่อนในกระ้างุูดแทนกศาสนาจีร้องเทศนาตากงเก้าในกระเพาะรเสียแลกจุดหรือบุัดแต่จุดแรกหนึ่งจีรังเทาดาวเข้ามาหรือบ่อ่กลางยี่ห้ออาหารที่บ่า โอ้กแมมาราคาก็ปั่นกับสอนกับอาดิจของฉันปฏิีบอในกดมูลก็จะกิน่บตาลายงี้หมดเล